จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครค่ะพร้อมใจร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษาและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาหนองเม็กและสระน้ำโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคมเพื่อพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานคณะครูนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปลูกหญ้าแฝกปลูกผักสวนครัวและศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องจักรกลเข้าร่วมดำเนินการปรับภูมิทัศน์ขุดลอกหนองเม็กและสระน้ำของโรงเรียนที่ตื้นเขินให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้นเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคและการเกษตรสำหรับนักเรียนและพี่น้องประชาชนโดยรอบพื้นที่ค่ะ